สร้างเมืองอัจฉริยะกับดรธราวุฒิวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ เป้าหมายและประโยชน์ของการพัฒนาแพลตฟอร์มข้อมูลเมือง ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการยกระดับอุบลราชธานีสู่ Smart Province วัตถุประสงค์ สาม ประการสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง รวบรวมข้อมูลเมืองให้เป็นระบบฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ สอง บูรณาการข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโครงการ และ สาม ขับเคลื่อนอุบลสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เป้าหมายที่เกิดขึ้นชัดเจนได้แก่การสร้างแพลตฟอร์ม ดี เอ เอ เอส Data as a Service สำหรับการบริหารแผนปฏิบัติราชการ สอง การพัฒนาระบบค้นหาโครงการตามแผนปฏิบัติราชการอย่างรวดเร็ว และ สาม การสร้างฐานข้อมูลโครงการที่ครบถ้วนและเชื่อมโยงกัน ประโยชน์ที่จะได้รับในการพัฒนาจังหวัดก็คือการจัดการ Big Data ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องมือในการวางแผนและบริหารงบประมาณ และขับเคลื่อนสู่การเป็น Smart Province ซึ่งทุกภาคส่วนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แพลตฟอร์มข้อมูลเมืองคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงอุบล โดยการจัดการข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ เราจะสร้างจังหวัดอัจฉริยะที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน และเป็นต้นแบบของการพัฒนาสู่ทั่วประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ตอนหน้าเราจะพาไปดูตัวอย่างความสำเร็จของการใช้ Big Data ในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่อุบลราชธานี